แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยทรัมป์นะมีการถูกลอบยิงนะครับ ก็โอ้โหเป็นเรื่องที่ในสหรัฐเนี่ยเรียกว่ารับไม่ได้นะครับ มันแบบเรื่องแบบนี้มันแบบโอ้โหมันเคยเกิดแต่มันนานมากนะหกสิบปีแล้วมั้งนะครับ ที่เขาเคยเกิดรูปแบบนี้ ซึ่งมักจะเกิดในภาพที่เศรษฐกิจไม่ดี หรือว่ามีความขัดแย้งทางการเมืองสูงนะ ซึ่งก็คือตอนนี้แหละนะ ก็ภาพแบบลมนี้เลยนะครับ ก็มีความสุดจัดระหว่างซ้ายกับขวาถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยทองคำจะเป็นอย่างไรต่อ ถ้าอยากรู้ติดตามได้ในหัวข้อ ทองคำขึ้นมาแบบนี้ ขายตอนนี้เลยดีไหม
ซื้อขายทองคำแท่งรับทองได้จริง ไม่ใช่แค่การเทรดตั๋วสัญญา เปิดพอร์ตกับ InterGOLD โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
โอเคครับ สวัสดีครับ พวกผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับ เจออีกแล้ว วันจันทร์เวลาเดิมเลยนะครับ ก็ใครยังไม่เคยตามรายการของเรา ต้องบอกว่าเราพูดอะไรบ้างนะ รายการของเราจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมา มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะพูดถึงข่าวสัปดาห์นี้ที่ต้องเจอกันนะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ถัดไปจะเป็นส่วนของเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆนะ จะมาพูดคุยกันนะ ก็มันจะเป็นความรู้ที่คิดว่าทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ได้หลายตราสารเลย ไม่ใช่แค่ทองคำเท่านั้นนะครับส่วนถัดไปจะเป็นเทคนิคนะครับ ก็อาจจะมาพูดถึงหุ้นน้ำมันทองคำนะครับ แล้วแต่โอกาสนะ แล้วก็หรือไม่ก็คริปโตด้วยเนาะ ซึ่งก็แต่ละตราสารมันก็สัมพันธ์กัน แล้วก็เม็ดเงินไหลไปตรงไหนเนี่ย ก็เกี่ยวโยงถึงทองคำได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าตลาดคิดอะไรกันประมาณนี้ สุดท้ายจะเป็นช่วงตอบทางบ้านนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ใน YouTube ข้างใต้นี้นะ ก็เอ่อแอดมินเขาจะคอยหยิบมาให้นะครับ แล้วก็หรือเขาตอบให้อยู่แล้วใน YouTube แต่ว่าถ้าบางอันเนี่ยเออแอดมินเขาหยิบขึ้นมาจะแบบเอ้ยเนี่ยมันแบบเป็นคำถามที่แบบตอบยากหรือว่าคิดว่าตอบแล้วอธิบายในรายการเข้าใจง่ายกว่าเนี่ย ก็จะไปอยู่ในช่วงตอบทางบ้านนะครับ ที่แอดมินเขาจะเอ่อ list มาแล้วผมก็จะตอบให้ก็จะสนุกสนุกนะในช่วงตอบทางบ้านนะ ก็ได้ความรู้กันไปประมาณนี้ ก็ก่อนจะไปเริ่มทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็ขอฝากหน่อยนึงนะครับ ก็คือเราเนี่ยเอ่อช่องนี้นะใกล้จะถึง หนึ่งแสน sub แล้วนะ ผมเนี่ยก็อยากจะได้ หนึ่งแสน sub นะมาครอบครองนะ มันจะได้รางวัลจาก YouTube เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรบัตรเอ่อเป็นโล่อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็เท่มากเลยสำหรับความคนทำ YouTube นะ <laughs> ประมาณนี้นะก็อีกนิดเดียวจะถึงแล้วสำหรับใครที่ตามกันมาแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็ฝากกดกันด้วยนะครับ จะได้ไปถึง หนึ่งแสน sub กันเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมเริ่มแชร์หน้าจอนะครับ ก็จะไปเริ่มกันที่เอ่ออัปเดตราคาทองคำวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอ่อ โอเค แชร์มาแล้วแป๊บนึงนะ โอเคครับ ก็ เอ่อ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ราคาทองคำวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ เอ่อ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็ขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนนะ ถ้าใครดูนะครับ กราฟที่เป็นทอง ทองไทยนะครับ ตรงนี้ของ InterGOLD จะเห็นว่ากราฟข้างล่างจะเป็นทองไทยใช่ไหม อ่า มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ใกล้จะทำ all time high นะ แต่ยังไม่ใช่นะ ยังไม่ all time high ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เรียกได้ว่า เอ่อ มาถึงตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าคนเนี่ยที่ซื้อกันมานะครับ ก็ต้องบอกว่าถือต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าแนวโน้มหลายๆอย่างนะ ถ้าเราโดยสรุปเนี่ยการเมืองสหรัฐก็ไม่นิ่งนะครับ เศรษฐกิจก็ตัวเลขเริ่มไม่ค่อยดีแหละ อ่า ประมาณนี้นะ โดยรวมคือไม่มีอะไรที่มันทำให้ทองแบบลงได้แรงๆนะ จะมีแค่ ทองขึ้นเร็วหรือขึ้นช้าแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยก็จะแบบว่า เอ่อ คนเล่นยาวจะชิวๆนะครับ ก็คือถือไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มีโอกาส ยังไม่มีจังหวะขายนะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นไปได้ยังคุ้มกว่านะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ แต่คนที่เล่นสั้นกันแบบเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ก็ต้องหาจังหวะเข้าซื้อ เราจะไม่ใช่แบบไป short เปิดหรือขายเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ เราต้องมีของมาก่อน เพราะฉะนั้นตราบใดที่วันนี้เราไม่มีของ ถ้าเราไม่มีของเราคือต้องรอซื้อใช่ไหม ถามว่าจุดเข้าซื้อที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือตรงไหน ก็ต้องบอกว่าไอแนวรับระยะสั้นที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า นะครับ มันก็โดยประมาณนะ มันเป็นแนวรับที่แบบเบาๆนะครับ แต่ว่านั่นคือจุดเข้าซื้อแรกที่ถ้า เอ่อ ถ้าคุณไม่มีของเนี่ย จุดนั้นเนี่ยมันคือจุดเริ่มเข้าซื้อ แต่ถ้าคุณมีของอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ คือมันคือการบริหารหน้าตักนะ คุณต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย คุณมีของเยอะอยู่แล้ว คุณก็ซัดเพิ่มอย่างเดียวเลยนะครับ อ่า ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือถ้ามีของเยอะอยู่แล้ว ตอนนี้คือไม่ต้องทำอะไรนะ ถือ ถือไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่า ก็โดยมาโครอะไรผมคงไม่พูดตรงนี้นะ ก็เคยพูดไปเยอะแล้วนะ ภาพไม่ได้เปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ แล้วก็ค่อนข้างชัดขึ้น เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตในเรื่องการเมืองสหรัฐในรายการวันนี้แล้วกันนะ โอเค แต่ว่าโดยรวมก็ประมาณนี้ รอย่อซื้อนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ย คิดว่าขึ้นรอบนี้เนี่ย ถ้าจะขึ้นนะ ไฮเดิมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบง่ายมากนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย แบบว่าคิดว่ามันต้องเห็นนะครับ แล้วก็ถามว่ามาวันไหน อันนี้ผมก็บอกยากเหมือนกันนะ แต่ว่าคิดว่าไม่นานนะ ก็น่าจะใกล้แล้วค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะ ภาพมันชัดขึ้นเนาะ ยิ่งใกล้ปลายปีเนี่ยยังไงก็ต้องแบบวิ่งไปเผลอๆ สองพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นไปนะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ ประมาณนี้เนาะ ก็โอเค ก็ทีนี้เราก็ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือต้องเข้าใจว่าตอนที่ทำได้ สมมติว่าทรัมป์จะชนะเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ในช่วงแรกเนี่ยทองจะไม่ชอบนะครับ อ่า มานี้เพราะว่าหุ้นจะชอบมากกว่า อ่า แต่หลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่านะครับ ทองเนี่ยต้องมานะครับ ก็จังหวะนั้นก็ค่อยหาจังหวะเข้าซื้อแล้วก็ขึ้นรถกันนะอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ แต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยก็ไม่ต้องคิดมากแล้วกันเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ คือผมจะบอกแค่ที่ผมจะบอกเนี่ยคือไม่ใช่ว่าขึ้นอย่างเดียวทุกวันนะ ก็ต้องเข้าใจว่าการที่สุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมพูดนะ ก็คือทรัมป์น่าจะได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เอ่อ ถ้าทำได้เนี่ยในจังหวะแรกนะก็ต้องบอกว่าทองคำไม่ชอบนะครับทองคำไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับการที่ทำขึ้นมานะครับเพราะว่าผมว่าตลาดหุ้นเป็นบวกมากกว่าอะไรประมาณนี้เนาะอืม โอเคก็ ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราไปเล่าในรายการเนื้อหากันเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับข่าวมีอะไรบ้างนะครับก็ มาเริ่มที่ข่าวสัปดาห์ก่อนเลยนะครับข่าวสัปดาห์ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อมีอะไรบ้างนะสำคัญเลยก็มีเฟดมาพูดใช่ไหมวันอังคารกับวันพุธนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็พูดเกี่ยวกับเอ่อย้ำเลยนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงมาที่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ เขาก็สามารถที่จะลดดอกเบี้ยก่อนได้นี่นะครับมีการให้กำลังใจแบบนี้ทองคำก็เลยพุ่งเลยนะครับหุ้นก็เลยขึ้นเลยพุ่งทุกอย่างเลยเอาง่ายคือมันไม่ใช่การให้กำลังใจนะครับแต่เราต้องเข้าใจว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันแย่จริงนะสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะนึกออกไหมเขาเลยโอเคก็ออกมาเอ้ยเศรษฐกิจมันแย่มันเริ่มไม่ดีแล้วจริงๆนะก็ต้องบอกว่าเอ้ยเรา จะลดดอกเบี้ยอะไรมานี้ก็ให้กำลังใจนะแบบว่าโอเคตอนนี้ทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆนะครับประมาณนี้เนาะ เอ่อ มาดูในตัวของเงินเฟ้อวันพฤหัสก็ดันแบบส่งทองขึ้นอีกนะตัว ซี พี ไอ สำคัญเนี่ยก็ต่ำกว่าคาดนะครับประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่มีอะไรมากนะคือพอมาดูวันศุกร์กลายเป็นตัวเลขเงินเฟ้อเกี่ยวกับภาคผู้ผลิตเนี่ยก็กลายเป็นเติบโตนะครับอ่าสูงกว่าคาดอะไรอย่างนี้ก็โดยรวมเนี่ยก็เห็นว่าทองคำเนี่ยก็ยังทรงๆแต่เป็นทรงขึ้นนะเป็น sideway up นะซึ่งเอ่อในบทวิเคราะห์InterGOLD หลายๆคนก็จะพูดนะว่ามัน sideway up นะก็ประมาณนี้มันจะมีแบบข่าวเงินเฟ้ออะไรเอาง่ายคือตอนนี้เนี่ยประเด็นเรื่องเงินเฟ้อนะครับ จะเป็นการค่อยๆซึมลงแต่ว่าไม่ได้ลงทันทีนะคือมันจะลงผมคาดว่าเงินเฟ้อจะลงได้ก็คือคนเนี่ยต้องตกงานเยอะนะครับเศรษฐกิจต้องถดถอยจริง อันเนี้ยข่าวร้ายเศรษฐกิจเยอะๆเนี่ยเงินเฟ้อจะลงเองนะครับเพราะว่าคนไม่มีเงินใช้ไงคนตกงานเลยคนเริ่มหดหู่ไม่มีกำลังใจใช้เงิน เงินเฟ้อลงอ่าใช่แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นตัวเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะต้องอยู่ตามหลังตัวเลขว่างงานก่อนนะคนต้องเริ่มว่างงานเยอะก่อนนะครับเงินเฟ้อจะเริ่มลงนะก็รู้สึกว่าเร็วๆนี้ยังไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นตัวที่อาจจะกดดันทองคำได้นะครับในระยะหลังจากนี้ต่อไปตรงนี้นะอืม กดดันแล้วยังไงนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับกดดันลงมาดีแล้วต้องซื้อเพิ่มนะครับประมาณนั้นเนาะ <laughs> นี่คือโอกาสดีที่คิดว่าจะมีโอกาสที่ทำให้เราซื้อของ เอ่อในการขึ้นลดรอบนี้นะของขาขึ้นทองคำนะ ถัดมาเนี่ยก็จะเห็นว่า เอ่อพูดถึงเจมี่ไดมอนด์นะครับก็จะเป็นตัว ซี อี โอ ของ เอ่อแบงก์เอ่อ เจ พี Morgan นะครับก็แบงก์ใหญ่ในอเมริกานะครับก็พูดได้ว่าเป็นผู้ถือหุ้นเฟดด้วยซ้ำนะประมาณนี้นะเอ่อเขาเนี่ยเตือนว่า สำหรับเขานะครับเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้จบตรงนี้อ่าเขาพูดบอกว่าเงินเฟ้อจบตรงนี้และดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่ได้จบตรงนี้เหมือนกันอ่าในอันนี้คือเขาเขามักพูดไปที่ระยะยาวนะครับแต่ระยะสั้นเนี่ยแน่นอนว่าหน้าตาดอกเบี้ยตอนนี้คือน่าจะลงแต่ถ้าระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงง่ายอย่างนั้นหรืออาจจะดีดกลับขึ้นมาใหม่นะครับมีหลายปัจจัยซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับเขาพูดถึงปัจจัยคืออะไร เอ่อการเมืองสหรัฐนะครับเขาบอกว่า น่าจะแบบว่ามีผลนะครับทำให้ เอ่อนโยบายรัฐเนี่ยมันออกมาเป็นนโยบายแนวขาดดุลปริมาณมากนะครับอ่าเดี๋ยวผมค่อยไปขยายความในส่วนของการเลือกตั้งแล้วกันนะแต่ว่าถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของสงครามการค้านะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยเขาบอกจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ เอ่อการ ทำสงครามหรือว่าการเขาใช้คำว่าการเอ่อสร้างอาวุธหรือว่าการทหารแบบใหม่อะไรมาเนี่ยเขาเขาใช้คำพูดประมาณนี้นะซึ่งซึ่งก็คือมันเกี่ยวกับการทหารแหละมันต้องมีงบตรงนี้ซึ่งมันจะทำให้ขาดดุลเยอะอีกนะครับตรงสิ่งเหล่านี้พูดมาเนี่ยมันจะทำให้เงินเฟ้อนะครับประมาณนี้นะก็ เอ่อเนาะก็โดยรวมก็ประมาณนี้แหละก็เป็นสิ่งที่ผมท้ายผมพูดมาแต่ว่านี่เขาลงลึกกว่านะผมก็มาขยายความให้ฟังนะประมาณนี้ ซึ่งเราอยู่ในธีมนี้นะก็ไม่ต้องกังวลสำหรับทองคำนะครับคือภาพแบบนี้เนี่ยทองคำชอบนะครับในเอ่อระยะยาวนะครับอันนี้คือเป็นภาพใหญ่นะอืมไม่ต้องกังวลว่าติดดอยนานๆอะไรไม่ไม่ไม่เป็นภาพนั้นนะครับ ถัดมาเนี่ยอันนี้สำคัญเลยนะครับเดือดมากนะก็คือทรัมป์นะครับโดนลอบยิงนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็เฉี่ยวหูไปแล้วก็มีคนตายนะคนข้างหลังทรัมป์ก็คือโดนไปแทนนะครับก็คือตายนะครับประมาณนี้แล้วก็เสียใจกับเขาด้วยจริงๆนะคือโอ้โหแบบ รุนแรงนะครับคือคนในอเมริกาเนี่ยคนเขาพกปืนได้ด้วยนะครับมันก็เอ่อจะมีอะไรแบบนี้นะ ซึ่งถามว่าอเมริกาเคยเกิดอย่างนี้ไหมก็เคยนะมีมีเอ่อการลอบฆ่าประธานาธิบดีแต่มันนานมากแล้วนะเป็นประมาณห้าสิบปีหกสิบปีแล้วนะอืมประมาณหกสิบปีแล้วอะนะประมาณสมัยนั้นไม่รู้ใครนะแต่นานมากก็พูดได้ว่า มันก็จะเป็นยุคตกต่ำนะครับของอเมริกาช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจแย่มากนะครับแล้วก็ เอ่อเป็นช่วงถดถอยอ่ะมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการหาเสียงของพรรคเนี่ยมันจะสุดจัดนะครับทำให้เกิดความเกลียดชังเอ่อของคนที่อยู่คนละขั้วกันนะครับอ่าก็อาจจะคล้ายๆบ้านเราถือว่าประมาณว่าเนี่ยคือเขาเรียกว่าช่วงตกต่ำของ เอ่อการเมืองแล้วก็รูปแบบเศรษฐกิจหรือว่าการเติบโตในช่วงนั้นๆนะก็คือเอาง่ายช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับเป็นช่วงโตช้าหรือว่าไปต่อได้ยากมันก็เลยเกิดสิ่งนี้นะครับก็คือการเมืองเนี่ยมันจะต้องเข้มมากนะครับแล้วก็เอ่อแข่งแย่งกันประมาณนี้ ก็พอเวลามันเข้มมากๆมันทำให้เกิดซ้ายกับขวาจัดนะ ภาพแบบนี้เมื่อไหร่ที่เกิดสิ่งนี้นะครับเขาบอกว่าประเทศนั้นๆเนี่ยมักจะเกิดเอ่อการจลาจลหรือมีการรบกันภายในประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าซึ่งอเมริกาเนี่ยมันก็มีโอกาสรุนแรงเพราะว่าคนพกปืนได้อยู่แล้วใช่ไหมอ่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะสอให้เห็นว่าแนวโน้มต่อไปเนี่ยรัฐก็อาจจะพอเป็นอย่างนี้พอรัฐบาลรู้อย่างเงี้ยเขาก็จะต้อง ออกนโยบายที่หาเสียงเกี่ยวกับคนที่สุดจัดทางใดทางหนึ่งนะคนซ้ายก็นโยบายต้องสุดโต่งไปทางซ้ายไอ้คนขวาก็ต้องสุดโต่งไปทางขวานะครับเพื่อให้ได้ใจ เอ่อประชาชนของตัวเองนะครับ ประมาณนี้เนาะจากปกติอเมริกาเนี่ยจะแบบไม่ได้เบ้ขนาดนั้นนะอ่าเพราะว่าคนเขาไม่ได้เบ้ขนาดนั้นไงก่อนอันนี้คือเขาแบบ กลางๆหน่อยแล้วก็แบบมีซ้ายขวาจริงแต่ก็ไม่ได้แบบเกลียดชังกันขนาดนั้นนะครับแต่ตอนนี้มันมีความเกลียดชังมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากทำให้เอ่อสิ่งที่เกิดหลังอย่างนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นความรุนแรงทางสังคมนะครับอ่า ซึ่งอีลอน มัสก์เนี่ยหรือว่าจริงก็คือหลังจากเหตุการณ์ลอบยิงเนี่ยนะครับก็มีคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นแบบเอ่อคนที่มีอิทธิพลในอเมริกาเนี่ยออกมาแสดงตัวเยอะเลยนะครับแบบว่าเอ้ยเราสนับสนุนทรัมป์หรืออะไรเงี้ยหนึ่งในนั้นก็คืออีลอน มัสก์นะจากก่อนหน้านี้เนี่ยคือทะเลาะหรือว่ามีการแบบด่าทรัมป์อยู่ประจำนะครับหรือว่าทรัมป์ก็ด่ากลับอะไรเงี้ยตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแบบว่าหลังจากอีลอน มัสก์ทำงานกับก็คือไบเดนเป็นประธานาธิบดีสี่ปีใช่ไหมเหมือนกับว่าก็ไม่ค่อยถูกกันนะก็เลยกลายเป็นว่ากลับมาตอนนี้มาเลือกทรัมป์อีกแล้วนะมาเชียร์ทรัมป์นะหนึ่งในนั้นก็คือเอาง่ายอย่างบอกว่า แล้วไม่ใช่แค่อีลอน มัสก์นะยังมีคนอื่นที่ดังๆเนี่ยเขาก็แบบประกาศตัวออกมาเลยนะครับคือเอาง่ายๆตอนนี้มันเป็นความ เขาเรียกอะไรอ่ะมันมันร้อนแรงอ่ะการเมืองร้อนแรงพอมีเรื่องแบบนี้ด้วยมันกลายเป็นว่าเอ่อคนบางคนรับไม่ได้ก็จะแบบว่ายิ่งประกาศตัวนะครับอ่าซึ่งแน่นอนว่าคนที่มีอิทธิพล แล้วประกาศตัวนึกถึงลิซ่านะถ้าลิซ่าพูดอะไรในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีคนฟังเยอะเหมือนกันใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือเป็นในอเมริกานะครับทำเวลาเอ้ยเวลาอีลอน มัสก์เขา พูดอะไรเนี่ยมันก็จะมีคนที่เป็นแฟนคลับเขาก็ตามเยอะนะครับมันก็จะให้อิทธิพลแบบว่าเอ้ยเกิดคะแนนเสียงเกิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็ต้องบอกว่าผมว่าทรัมป์เนี่ยน่าจะได้คะแนนนำไปอีกนะไม่รู้เหมือนกันว่าการยิงมันเป็นแผนหรือเปล่าแต่ที่แน่มันก็มีคนตายจริงนะผมว่ามันก็ ไม่น่าจะเป็นแผนนะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ไม่อยากออกออกความเห็นมากแต่ว่าเอ่อโดยสรุปก็คือคนที่ยิงตายแล้วนะครับตำรวจเนี่ยเหมือนกับยิงก็คือตอนจับกุมฆ่าไม่ได้มีการสอบปากคำอะไรแต่ผมเชื่อว่าจริงๆในอเมริกาถ้าจะสืบจริงๆก็น่าจะสืบได้นะครับว่ามาจากใครอะไรเงี้ยนะเพราะว่ากล้องวงจรปิดอะไรเขามีแบบทั่วไปหมดนะครับเขาแบบเข้มอะไรเรื่องอะไรพวกนี้เยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าตรวจจริงๆน่าจะตรวจได้แหละนะว่ามันเบื้องหลังเป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอืม ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ แต่โดยรวมตอนนี้สรุปก็คือทรัมป์คะแนนนำนำกระฉุดกว่าเดิมนะจากปกตินำอยู่แล้วตอนนี้ดูถ้าจะนำกว่าเดิมอีกนะครับก็น่าจะชนะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะบอกได้เลยว่าการเลือกตั้งรอบนี้นะครับปลายปีทรัมป์น่าจะชนะเพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันต่อไปก็คือการรับมือนะครับ เกี่ยวกับมาโครเนี่ยของเราเนี่ยก็คือถ้าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วเราจะรับมือยังไงนะครับสำหรับการลงทุนทองคำก็คือต้องบอกว่าแน่ๆเลยทำมาเนี่ยคุณต้องยอมรับได้นะว่ามันจะมีนโยบายแน่ๆหลักๆเลยนะ หนึ่งเลยก็คือการเอ่อ ความขัดแย้งระหว่างจีนสหรัฐหรือว่าของทางการค้ารุนแรงขึ้นแน่นอนนะครับแบบรุนแรงจัดๆนะครับ เพราะว่าตอนเขาหาเสียงเนี่ยเขาใช้สิ่งนี้ในการหาเสียงนะครับ <laughs> ว่าแบบโอ้เนี่ยเราจะแบบไม่ร้องเพลงชาติจีนนะครับถ้าเราทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเขาต้องไปสุดนะครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูดนะครับถัดมานะก็จะมีเรื่องของเอ่อ ลดภาษีนะครับ ก็คือ ลดภาษีหุ้นในอเมริกา บริษัทอเมริกาโดนลดภาษีแน่นอน ก็คือหมายถึงว่า จ่ายภาษีน้อยลงเยอะมาก เผลอๆมีคนพูดด้วยว่าเขาอาจจะลดให้พิเศษหนักกว่าเดิมอีก จากเมื่อก่อนลดเยอะแล้ว ก็คือจ่ายภาษีน้อยแล้วนะครับ กลายเป็นจ่ายน้อยกว่าเดิมอีกนะครับ อ่า กระตุ้นเศรษฐกิจกันด้วยวิธีนี้นะครับ แน่นอนว่าสิ่งนี้เนี่ย เอ่อ ก็ทำให้หุ้นขึ้นแรงแน่นอน ถ้า ถ้าสมมติว่ามีแนวโน้มว่าจะลดเยอะกว่าเดิมอีกนะ ก็เป็นไปได้ด้วยนะ เพราะว่าเหมือนที่อ่านอ่านมาเนี่ยมีคนพูดอย่างนั้นกันนะว่ามีแนวโน้มว่าจะทำแบบนั้นเนาะ สุดท้ายเลยเนี่ย เอ่อ เรื่องที่สามนะครับที่ผมจะพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับสงครามนอกประเทศนะครับ ก็คือทางของทรัมป์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนับสนุนนะครับ คือเขาจะไม่ค่อยสนใจ เขาจะแบบไม่สนนะ ใครจะรบกันก็เรื่องของคุณนะครับ เราจะ American first นะครับ <laughs> จะใช้งบส่วนใหญ่กับอเมริกันนะครับ แต่ว่าโอเคไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดูแลเลย แต่พูดง่ายๆก็คือจะน้อยกว่าตอนนี้เยอะนะครับ ปัจจุบันตอนนี้คือไบเดนนี่คือแน่นอนยืนข้างเซเลนสกี้นะครับ อ่า แต่ว่าถ้าทรัมป์มาเนี่ยก็คือตัวใครตัวมันครับ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ โดยรวมก็ทรงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถามว่าทั้งสามข้อนี้เป็นบวกต่อทองไหมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าอันแรกเลยนะครับ เกี่ยวกับ สงครามการค้าอันนี้เป็นบวกเยอะนะครับ เป็นบวกเยอะมากนะครับ แล้วก็รุนแรงด้วยนะครับ อันถัดมาเนี่ยแล้วเราไม่รู้มันจะลามไปสู่แบบการสงครามที่รุนแรงกว่านี้หรือเปล่านะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ ภาษีเนี่ย อันนี้เป็นลบต่อทอง เพราะหุ้นจะขึ้นแรงมากนะครับ คือเงินจะไหลไปเก็งกำไรหุ้นจัดเลย จนแบบคนน่าจะรู้สึกว่าหุ้นเนี่ยมันไม่วันลงนะ ภาพนั้นก็คือเป็นฟองสบู่แหละ แต่ว่า ถ้าเราพูดถึงทองคำก็คือ คนก็จะสนใจน้อยลงอ่ะ มันก็จะมีแรงเข้ามาซื้อน้อยลงนะ ทำให้ทองคำอาจจะไม่ได้ก็คือลงอ่ะ อาจจะมีแรงขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ขาลงนะ เป็นลงเพราะว่าแบบการเก็งกำไรนะ ไม่ต้องไม่น่ากลัวนะครับ ถัดมาที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เมื่อกี้ที่พูดไปอันที่สามเนี่ยคือเกี่ยวกับสงครามระหว่างประเทศใช่ไหม ซึ่งไอ้อันนั้นเนี่ยต้องบอกว่า มันก็พูดยาก คืออย่างเช่นถ้าเขาไม่สนับสนุนเนี่ยถามว่า ยูเครนรัสเซียจะเป็นยังไง มันก็น่าจะจบจริงนะครับ น่าจะจบจริง คือถ้ามัน เพราะว่าถ้ารัสเซียชนะจริงนะก็จบ ถ้าจบก็คือจบนะ จบก็คือแบบมันก็ทองคำก็ไม่ได้อะไรนะ ไม่รบกันนะครับ แต่ว่ามันก็มีอีกเงี้ยอีกเคสหนึ่งก็คือถ้าอเมริกาไม่ไม่คอยควบคุมเนี่ยอาจจะมีความบานปลายของสงครามที่อื่นหรือเปล่า เพราะพอเขารู้ว่าเฮ้ยอเมริกาไม่เข้ามายุ่งแล้ว ใครที่มันเหม็นหน้าอยู่มันพร้อมจะเข้ามายิงหรือมาสู้กันเลยนะ เพราะว่าแบบโอ้พี่ใหญ่ไม่เข้ามาจัดการแล้วว่ะนะ เหมือนไม่มีลูกพี่นะก็ รบกันได้เลยอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ถ้ามันเกิดสิ่งนั้นขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าทองคำก็จะเป็นบวกนะ ไอ้ตรงนี้มันก็มีความไม่แน่นอนเยอะนะ ก็รอดูกัน แต่โดยรวมผมเชื่อว่า มันก็มีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งเยอะขึ้นนะ เพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่ามีขั้วอำนาจสองขั้วนะ มันเป็นไม่ได้หรอกที่อเมริกาจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะต้องเดินเกมแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ เชื่อว่ายังไงก็โดยรวมก็จะทำให้ทองคำเป็นบวกแล้วก็เป็นขาขึ้นนะ ในการที่ทำขึ้นมาแต่แน่นอนว่าในช่วงแรกเนี่ย ไม่ชอบนะครับ ทองคำไม่ชอบนะ ประมาณนี้ ก็จะเป็นโอกาสซื้อนะครับในช่วงนั้น ถัดมานะครับมาดูข่าวสัปดาห์นี้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็ต้องบอกว่า สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีตัวของ เอ่อค้าปลีกนะครับ วันอังคารนะครับ วันนี้มีเฟดพูดด้วยนะตอนห้าทุ่มครึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าเหวี่ยงอะไรโดยทั่วไปนะ วันอังคารเนี่ยมี retail นะครับ ตอนทุ่มครึ่ง อันนี้น่าจะเหวี่ยง retail เนี่ยประมาณการหดตัวเลยนะ ก็คือแบบโอ้โหถ้าหดตัวมากกว่าเดิมนี่แบบเศรษฐกิจนี่แย่มากเลยนะครับประมาณนี้ ก็จะเป็นบวกกับทองมาก ถัดมาวันพฤหัสนะครับ จะมีตัวของฟิลาเดลเฟียนะภาคการผลิตก็จริงๆก็หดตัวมาตลอดนะ แต่ว่าไม่ได้ค่อยเหวี่ยงมากเท่าไหร่ เอาไว้ผมว่าดู retail วันอังคารเนี่ย ชัดสุดนะ ถ้า retail ออกมาต่ำกว่าคาดเยอะเนี่ย ทองไปเลยนะครับ แล้วก็ ข่าววันอื่นในสัปดาห์นั้นก็คืออาจจะไม่ได้เหวี่ยงเท่าไหร่แล้วนะครับ อืม มาดูเทคนิคกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเอ่อเปิดกราฟ real time เลยดีกว่านะครับ เทคนิคนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก เอ่อกราฟเงินเยนเลยนะไหนผมก็เปิดอยู่แล้วนะจะเห็นว่าเยนเนี่ยมีแรงขายแรงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เฟดเนี่ยเอ่อมีลักษณะเอ่อการว่างงานสหรัฐออกมาดูแย่นะครับเศรษฐกิจดูแย่แล้วก็เฟดมีการพูดซ้ำนะครับเกี่ยวกับเฮ้ยดอกเบี้ยจะลดเร็วกว่าเดิมได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เยนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะกลับตัวนะใครจะเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยผมเชื่อว่าบริเวณนี้เนี่ยคุณแลกไว้เนี่ยไม่ได้เสียหายนะครับคือเยนตอนนี้คือถูกมากแล้วก็คิดว่าจะถูกกว่านี้เนี่ยผมว่ายากแล้วนะพูดง่ายๆคือตรงเนี้ยน่าซื้อแหละอ่าถึงมันจะไม่ได้ดีที่สุดแต่มันก็ดีมากๆเมื่อเทียบในรอบหลายปีเลยนะครับประมาณนี้ก็ซื้อเก็บไว้ได้นะประมาณนั้น ถัดมาดูราคามันนะครับก็ไม่ได้ลงเท่าไหร่นะ ก็จะเห็นว่าตัวเงินเฟ้อเองโดยรวมจริงก็ไม่น่าจะรีบลงเท่าไหร่ที่ผมพูดก็คือมันมันไม่ได้จะแบบเงินเฟ้อดีอย่างที่ทุกคนคิดอะว่าแบบเอ้ยเงินเฟ้อจบแล้วลงเร็วผมว่าไม่ใช่ภาพนั้นนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ย เศรษฐกิจเขาไม่ดีนะครับมันก็ทำให้ทองขึ้น นะครับ มาดูในส่วนของดาวโจนส์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะขึ้นกระจายเลยนะยิ่งทำมีโอกาสได้นะครับหุ้นนี้ชอบเลยนะ แต่พูดแน่ๆคือ NASDAQ มีแรงขายมาครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากนะครับก็เริ่มดีดกลับนะโดยเฉพาะพอมีข่าวทรัมป์น่าจะได้ด้วยผมว่ายิ่งลงยากเลยหุ้นอเมริกานะตอนนี้ก็คือถามว่าเอ้ยน่าซื้อไหมผมบอกเลยว่ามันขึ้นต่อนะแต่ว่า มันไม่เชียร์ให้ซื้อนะครับคือผมไม่ชอบเชียร์ให้ซื้อในแบบ จุดที่มันเสี่ยงอ่ะเพราะเดี๋ยวเวลามันมีอะไรที่ผิดหวังปุ๊บมันจะลงแรงทันทีนะแล้วเราเนี่ยก็จะติดนะครับ ประมาณนั้นซึ่งผมคิดว่า ไม่คุ้มเสี่ยงแล้วกัน นี่อีกนี้กลับหัวเลยนะครับ หุ้นจีนนี้ก็จริงๆหุ้นจีนนี้คือน่าซื้อนะผมบอกเลยว่าหุ้นจีนกับหุ้นไทยคล้ายๆกันเลยนะแต่หุ้นจีนเหมือนจะถูกกว่านะครับหุ้นไทยจริงๆเราอยู่ประเทศไทยอยู่แล้วก็ควรมีนะจริงๆมันล่าสุดมีข่าวกับ อี เอ ใช่ไหมทุกคนก็จะได้ยินนะข่าวเนี่ยมีคอร์รัปชันมีการโกงกันนะครับแต่ว่าหุ้นไทยก็ไม่ได้ลงนะครับคือโดยรวมจริงๆก็ผมว่า bottom แล้วนะไอ้ตรงเนี้ยไอ้สองพัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเนี่ย bottom แล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสูงกว่า bottom ไม่เยอะนะก็สวยแล้วนะก็น่าซื้อนะแล้วก็ เออเอาง่ายๆคือใครยังไม่มีตรงนี้ก็คือซื้อน่าซื้อเลยนะครับ อืม ถัดมาก็บิตคอยน์แล้วกันนะครับ คือบิตคอยน์นี้ขาขึ้นแน่นอนนะครับ คือบอกเลยว่า ตรงนี้เนี่ย สวยแล้วนะครับ ก็ใครมีก็ถือต่อใครไม่มีก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากแต่ว่าหลักๆเนี่ยคือการบริหารหน้าตักนะครับ ก็เอ่ออย่างที่บอกนะ ตลาดนี้มันเหวี่ยงมาก การที่มันจะเหวี่ยงเหวี่ยงมากมันเสี่ยง แต่เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ โดยการที่เราลงปริมาณเงินไม่เยอะ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเราอะเข้าใจไหมอย่างเช่นเราลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ต่อให้มันกลายเป็นศูนย์เราก็เสียแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมคือมันไม่ได้เยอะนะครับ คือมันเป็นตัวเลขอาจจะเยอะแต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเนี่ยคุณไม่ได้จนลงนะครับประมาณนั้นเนาะก็ผมเน้นย้ำเรื่องนี้นะครับว่าน้ำหนักการเข้าเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็น่ามีติดพอร์ตนะครับ บอกเลยมันเหมือนกับเป็นซื้อนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าสนใจนะ เป็นขาขึ้นอยู่นะ ถัดมามาดูเงินบาทดีกว่าครับ เงินบาทเนี่ยก็ เอ่อ เป็นแข็งค่านะครับ ก็ตามความอ่อนของเศรษฐกิจสหรัฐที่ดูอ่อนแอ เงินก็จะเริ่มไหลกลับเอเชียนะครับ อย่างที่ผมเห็นเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นจีนไทยนะครับ เริ่มจะแสดงความเป็น bottom ขึ้นมาแล้ว คือเงินน่าจะเริ่มไหลกลับแล้ว เพราะฉะนั้นการที่มันจะลงต่อแรงๆนะครับ ทั้งหุ้นไทยและหุ้นจีนมันก็ยากขึ้นแล้วกันนะ ถ้าไม่ได้มีปัจจัยอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ตรงนี้บอกอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวแล้วก็บิตคอยน์ด้วยที่ขึ้นนะครับ มันก็จะบอกว่าทองคำเนี่ยก็เป็นทรงเดียวกันนะครับ ก็คือเงินน่าจะเริ่มไหลเข้านะ แต่ว่าในฐานะทองไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเงินบาทจะกดดันนะ เพราะมันไหลเข้าหุ้นไทยด้วย เงินบาทแข็งเนี่ยอย่างเงี้ยก็ทำให้ทองไทยขึ้นช้าหน่อย แต่ก็จะขึ้นอยู่ดีนะครับ ประมาณนั้น เนาะเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเราก็มาสรุปที่ทองนอกนะครับ ก็ต้องบอกว่าทองนอกคือขึ้นต่อนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ถามว่า เอ้ย ถ้าซื้อมามีของมาเนี่ยทำยังไงก็ถืออย่างเดียวนะครับ จากที่ผมสรุปไปนะครับ จากตรงข้างล่างเนี่ยอยู่นานพอสมควร แล้วก็ถึงแม้จะไม่ได้ลงไปลึกเท่าที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยสองพันสามร้อยต้องมีคนซื้อมาแล้วนะครับ คุณต้องมีของมา สี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้วแต่คนเนี่ย ถือต่อเลยนะครับ ตรงนี้ห้ามขายนะครับ ถ้าคุณมีของประมาณนี้ ถ้าคุณมีระดับแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้จะขายออกได้ทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเรามีไม่ถึงนั้นเราก็ไม่ต้องขายนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีของทำยังไงนะ ก็ต้องบอกว่ารอย่อซื้อแล้วกันนะ คนไม่มีของเนี่ยคือคนเล่นสั้นใช่ไหม เพราะถ้าคุณเล่นยาวคุณมีของอยู่แล้ว <laughs> การที่คุณไม่มีของคือคุณเป็นคนเล่นสั้น คุณต้องยอมรับก่อน พอคุณเป็นคนเล่นสั้นปุ๊บเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้มันมีสีก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องลองซื้อนะครับ แนวรับระยะสั้นที่สุดที่ผมเห็นก็เป็นบางๆนะครับ อยู่แถว สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ถ้ามาเนี่ย อันนี้ก็คือเสี่ยงซื้อเข้าไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อเยอะมากนะครับ คืออาจจะซื้อแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพอร์ตเท่านั้นนะครับ คือมันเป็น ลักษณะของการไล่ซื้อเรากำลังโลภนะ เพราะเราต้องควบคุมความโลภโดยการกำหนดขนาดของพอร์ตของเราให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราจะซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็ปกติก็ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เต็มที่ประมาณนี้นะ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ ใครอยากซื้อมากๆก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ แต่ถ้ามันหลุดจริงๆอ่ะ คุณก็ไปซื้อเพิ่มแบบลึกๆหน่อยมันก็โอเคไง ถัวกันได้ แต่โดยรวมเนี่ยก็คือเราต้องหักห้ามใจนิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่มีของตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับการลงทุน แล้วก็เอ่อถ้าขึ้นไปเนี่ย ถามว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ New High เนี่ยง่ายมากนะ ไอ้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่ผมเขียนเนี่ย คือไม่ใช่ว่าไม่ผ่านนะ คือมันคงไปขึ้นไปทดสอบนะครับ แล้วก็อาจจะมีการย่อบ้าง แต่ว่ามันจะย่อลึกมันก็ย่อไม่ได้หรอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักพักมันก็จะขึ้นต่อนะ ก็น่าจะเป็นทรงประมาณนี้เนาะ ถามว่าวันนี้ถ้าสัปดาห์ แต่ว่าผมไม่รู้จะขึ้นไปสัปดาห์นี้ไหมนะ ไอ้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย แต่ว่าจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสักสัปดาห์หน้าอีกสองสัปดาห์เนี่ยเราขึ้นถึงก็ถือว่าเร็วแล้วนะ ก็ชิลๆนะ ก็โอเค อาจสัปดาห์นี้จะทรงๆนิ่งๆก็ได้นะครับ ประมาณนั้น ถ้าสัปดาห์นี้นิ่งหรือว่าออกข้างนะ ผมบอกได้เลยว่ามันจะยิ่งสวยมากสำหรับการขึ้นรอบนี้นะครับ อ่า แต่ถ้ามันรีบขึ้นเกินก็อาจจะแบบสวยแต่ก็ไม่สวยมากถ้ารีบขึ้นเกินนะ เพราะจริงๆสัปดาห์นี้ถ้าคนอยากให้ไปไกลจริงๆ คุณต้องลุ้นให้มันย่อ หรือว่าลุ้นให้มันแบบออกข้างนะครับ <laughs> ประมาณที่มันชาร์จพลังหน่อยนะ แล้วหลังจากมันขึ้นเนี่ยมันจะ break new high ขึ้นไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นทรงประมาณนั้นเนาะ คิดว่านะ ข่าวตอนนี้ก็พร้อมแหละนะ มันก็ มันก็ออกข้างแล้วก็รอขึ้นก็ได้นะครับ รอข่าวใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีนะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคำตอบคำถามทางบ้านเนี่ย พอดีว่าผมก็ไม่เห็นว่ามีคนถามอะไรเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็แฮปปี้ดีทองขึ้นนะ เลยไม่มีใครถามอะไรมากนะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมฝาก Healthy Investment ไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เรียกว่าไงอะ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทุนแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ผมฝากทุกคนไว้ตลอดนะ เกี่ยวกับการน้ำหนักการซื้อสำคัญนะครับ กว่าทิศทางว่าจะขึ้นหรือลงณวันนี้นะครับ ประมาณนั้น ก็ถ้าชอบอย่าลืมฝาก